สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้ผมมาถึงนี่ได้ไงครับท่านผู้ชม ผมก็มาผมเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม โอ้อันนี้เขาเรียกว่า ดอกยางนานะครับท่านผู้ชมเขาทำเป็นซุ้มๆ ผมเห็นรถจอดเยอะๆผมก็เลยเข้ามาดูนะครับท่านผู้ชมผมไม่รู้มันเป็นอะไร ผมเข้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม อ๋อ พอผมเดินเข้ามามันก็เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ มันก็จะเป็นสระน้ำสีฟ้านะครับ แล้วก็จะมีเก้าอี้อย่างนี้นะครับ โอ้ ถ้าดีแบบนี้ผมเอาไปทำอยู่บ้านผมดีไหมครับ เอาไปทำอยู่นาเราดีไหมครับคุณนายครับ นี่ครับโอ้มีปลาด้วยครับน้ำสีฟ้าด้วยครับเขียดก็ลงเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้นี่เป็นสระน้ำสีฟ้า แจ่มเลย นี่ครับ ท่านผู้ชมครับผมก็ ขับมาผมก็เห็นผมก็แวะนะครับ ที่แห่งนี้คือร้านณอุบลนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับท่านผู้ชม ผมก็ขับมาเรื่อยๆผมก็เดินมาดูครับนี่ฮะ เขาทำน้ำเป็นสีฟ้าด้วยครับท่านผู้ชม ให้มันดูดีให้มันสวยครับท่านผู้ชมครับให้มันงามให้มันเป็นตะเที่ยวครับท่านผู้ชมครับ นี่บรรยากาศดีครับวันนี้ก็ลมดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเป็นโต๊ะปิกนิก นั่งเล่นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เพื่อนก็กำลังทำคาเฟ่อีกข้างหลังนะครับตรงนี้เป็น อาหารเบียร์โบราณนะครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้ ก็มีสระบัวด้วยครับนี่เป็นสารสีฟ้านี่เดี๋ยวผมก็จะสืบหาอยู่นะครับ ว่ามันซื้อจากไหนยังไงนี่ครับ เพื่อนก็จัดสวนให้มาเที่ยวได้นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับโอ้ก็กำลังทำใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้สร้างไม้ก็กำลังทำอยู่ ผมก็เดินเข้ามาก่อนโดยที่ไม่บอกเขานะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็พักเที่ยงอยู่ครับช่างก็กำลังกินข้าวอยู่ โอ้ทำเป็นระเบียงด้วยครับท่านผู้ชม นี่ครับ กาแฟนะครับแก้วหนึ่งอ๋อเขายังไม่เปิดครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับช่างก็พักเที่ยงครับท่านผู้ชมช่างทำงานเขาก็เหนื่อยนะครับผมก็มาเดินกวนเวลาเขา <laughs> โอ้ ข้างหลังเป็นคลองธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ผมไม่รู้ว่าน้ำหนักตัวเท่าผมนี่ลงไปนั่งได้หรือเปล่าแต่ผมจะยังไม่เสี่ยงนั่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้เป็นคลองธรรมชาตินะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ผมคงไม่ใจกระโดดนะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมครับ วันนั้นผมก็เห็นคนเยอะผมก็ไม่ได้เข้ามานะครับ อันนี้ก็ทำเป็นคลองเป็นนาด้วยนะครับท่านผู้ชม สวยงามนะครับน่าอยู่ น่ามาพักผ่อนนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมก็วันนี้ก็จะมีไกด์กิตติมศักดิ์นะครับท่านผู้ชมมาแนะนำผมนะครับ ท่านผู้ชมครับ มุมนี้นะครับ ถ้ามาเนี่ย เขาก็จะมองว่าเป็นโค้ง ท้องมังกรนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะฮะ นี่เขาออกแบบให้โค้งด้วย อีกมุมนี้นะครับ ถ้ามาถ่ายตรงนี้ก็จะเห็น กังหันน้ำนะครับ ท่านผู้ชมก็ทำจากไม้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ สวยงามบรรยากาศดีมุมนู้นนะฮะที่มี กอไผ่ก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับ โอ้นาดำสวยมากเลยเขียวมากเลยครับท่านผู้ชม ว้าวโอ้ถ้ามีเปมาแขวนนี่ผมนอนหลับแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ทำมาจากใบจากนะครับไม้ทั้งนั้นไม้ล้วนๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ สวยงามไม้เก่านี่ยังไม่เปิดนะครับผมมา exclusive ก่อนนะครับ <laughs> โอ้คุณนะครับเบิงทีมสร้าง เฮ็ดกำลังสร้างณอุบลคาเฟ่เอาผู้ใดสิเว้า ผู้ใดสิเว้า
ให้พ่อใหญ่เชียนบอก
อ้าว
อาวุโสสุด
<laughs> เอาว่าจังได
เอาแม่ผู้อาวุโสบอกที่ไหน
ว่าจังไดเมื่อยวะไง
เหนื่อยอยู่ครับเหนื่อยครับ
เมื่อยวะ กินข้าวเที่ยงแล้วไป
แล้วล่ะครับ
กำลังเสร็จงานต่อ
ครับ
โอ้ยขออภัยหลายที่มารบกวนเวลานอน <laughs> อันแนะนำเนี่ยอันนี้ซื้อร้านหยังตั้งอยู่หม้องใด
เอาเสีย
ไอ อยู่ณอุบลครับ
ครับ
อยู่ที่ใหม่ ลำห้วยสโร
โอ้ริมห้วยสะโรด
ตำบลโพไซเฮานี่ล่ะ
ตำบลโพไซอำเภอพิบูล
แม่นครับอำเภอพิบูลเฮานี่ล่ะตำบลโพไซ
ขันมาจากอุบลนี่สิอยู่ขวามือเนาะ
แม่นครับ
ครับ นั่นละเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ด้วยครับนี่เบิ้งหน้าสร้างแต่ละคนเบิ้ง รูปหล่อสูงยาวเข่าดีเสียทีไม่ตีเข่า <laughs> วันนะ
พักเที่ยงกันครับกินข้าวก็อิ่ม
ตอนนี้พักเที่ยงสร้างเพิ่นกะเฮ็ดงานเมื่อยครับ
โอ้ยสั่งมาท่านพระเขาน้องหาเรากินก่อนห้มูกัน
เอ ย ครับพูดนะ ขันมาท่านนี่สิได้กินครัวนู้นนะครับพี่น้องครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นสไตล์เรือโบราณนะครับท่านผู้ชมสไตล์เรือนะฮะไม่ใช่สไตล์เรือ เรือ สไตล์เรือนี่ครับโอ้
เนี่ยเดี๋ยว
ตอนนี้นะครับ ผมก็ให้ช่างสับตะไคร้ช่องผมนะครับ เย็นนี้ช่างทุกคนก็บอกว่ารอดูอยู่ น่าจะให้ไม่เกิน2 วันนะครับ ผมก็จะตัดเสร็จ เพราะว่าตอนนี้สต็อกคลิปผมหมดแล้ว ก่อนนะครับ
โอเคขอบคุณครับผม
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ที่ให้ความกรุณาติดตามรับชม โอ้นี่ครับ สวยงามณอุบลคาเฟ่ ส่วนนี้เปิดแล้วรับรองคนเพียบครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ สร้างไฟก็ทำตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงโครงการนะครับ ถ้าโครงการจบนี่จะได้หนี ช่างก็เลยบอกว่าทำช้าๆนะครับท่านผู้ชม <laughs> จะทำนานๆ <laughs> นี่ครับฝีมือ โอเค ใช้ได้เลยใช้ได้เลย นี่ครับ <laughs> โอ้ยบ่มีผู้ซอยป่ะครับ
นี่ครับวันนี้งานบ่หลายเรียกมาคนเดียว
โอ้ก็เลยมาคนเดียว โอ้ย สุดยอดเลยครับแม่นผมผู้ซอยต้องมานำ แล้วผมก็สิบ่ขึ้นครับ ผมสิผู้ซอยขึ้น <laughs>